สวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 27 กันยายนแล้วนะครับผมปลายเดือนแล้วนะครับผมแซมอยู่ที่โกดัง สาขาเทพารักษ์นะครับผม ก็เดี๋ยวแซมพาไปเดินเล่นๆที่โกดังเทพารักษ์กันนิดนึงนะครับ ไม่ได้เข้ามา1อาทิตย์ละไม่รู้ว่าตอนนี้รถเป็นยังไงกันบ้างมีเข้าออกอะไรกันบ้างมีอะไรจอดกันบ้างนะแต่เมื่อกี้แซมเดิน สำรวจ เดิน survey แล้วก็มีหลายๆคันน่าสนใจนะครับรวมไปถึง2คันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับเป็น Camry ซ้ายมือคันนี้นะครับ Camry 2.0G ปี 2019 เลขไมล์ 177,000 นะครับแต่คันนี้เหมือนมีท้ายจะมีประเด็นอยู่นิดหน่อยนะ รถเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะครับเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยนะ เรทราคาน่าจะอยู่ 629,000 บาทรวมไปถึงสีขาวหน้ายาวคันนี้ปี 20 ไมล์ 108,000 เกียร์ธรรมดานะปี 20 รถเพิ่งเข้ามานะครับผม มาเดี๋ยวพาไปดูเลย นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะแซมฝากกดเลยนะครับกดติดตามช่องรถหมดสัญญาเช่าช่องดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามให้แซมด้วยนะครับผมฝากนิดนึงนะโกดังเทพารักษ์เนี่ยก็ติดกับ ธนาคารกรุงเทพนี่นะครับ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะครับอันนี้เป็นทางเข้า นะ นี่นะทางเข้ามาเดี๋ยวแซมพาไปเดิน เล่นๆดูก็แล้วกันนะว่ามีคันไหนที่น่าสนอกสนใจกันบ้างนะครับผม มาเริ่มจากแคมรี่ก่อนเลยแคมรี่ ปี 19 นะครับ ไมล์ 170,000 <coughs> เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะครับราคายังไม่มาแต่คาดว่า 629,000 นะครับ มา ไล่เลยต่อมาแคมรี่คันนี้แคมรี่สีดำเป็น 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะครับ สวยมาก เลขไมล์ 160,000 กว่านี่แหละนะครับปี 2020 ราคา 809,000 บาทนะครับคันนี้ราคา 809,000 บาทนะ สำหรับคันนี้ 1140 ใครอยากได้รูปภาพคันนี้ทักมาก็แล้วกันนะแซมมีไว้แล้ว นะครับผมส่วน Accord 2.0 Hybrid Tech ไม่ Tech คันนี้ 2.0 ตัวรองท็อป นะครับตัวรองท็อปคันนี้ก็เลขไมล์ก็จะอยู่ 170,000 หรือไงเงี้ยประมาณนี้นะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ส่วนคันนี้เป็น Altis รถเพิ่งเข้าเลย 1.6G Altis นะ รถเพิ่งเข้าคิดว่าแซมคิดว่าน่าจะประมาณปี 16 หรือไม่ก็ปี 17 เป็น 1.6G นะ ราคาที่คาดน่าจะอยู่ 200,000 กลางๆนี่แหละโดยประมาณนะครับรถมันเพิ่งเข้าเนาะ ก็เหมือนเดิมรอราคากันนิดนึงนะครับผม ส่วนข้อมูลรายละเอียดเลขไมล์แล้วรถเป็นยังไงบ้างเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่ได้ดูเลยนะครับผม นี่นะ รถเพิ่งเข้าเลยนะสำหรับตัวนี้ นะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าแซมจองแล้วนะครับเตรียมจัดไฟแนนซ์สัปดาห์หน้านะเป็น Altis 1.8 Hybrid รุ่น High นะครับตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับคันนี้ท็อปสุดแล้วเลขไมล์อยู่ 136,000 กิโลเมตรนะ จองแล้วส่วนอันนี้ก็ติดจองแล้วครับ 1.8e ติดจองแล้วเช่นกันนะคันไหนติดจองเดี๋ยวแซมผ่านนี่ก็ติดจองนะเดี๋ยวผ่านไป นะ อันนี้ติดจองแล้วแต่ยังมีว่างอยู่อีกหนึ่งคันนะครับที่โกดังบางนานะ ว่างอยู่อีกหนึ่งคันที่โกดังบางนา เป็นปี 2020 นะครับไมล์อยู่ 120,000 130,000เนี่ยที่โกดังบางนาแบบนี้เป๊ะเลย ราคาคันนั้นจะอยู่ 300,000 รู้สึกจะอยู่ 300,000 ต้นๆนี่แหละหรือไงแซมจำไม่ได้นะแต่มีอีกคันหนึ่งนะใครอยากได้แบบนี้ก็ทักมาก็แล้วกัน นะครับ นี่ข้างหลังมันก็จะเป็นตัวโครงหลังคาเป็นแบบเหล็กนะครับ นี่นะแบบเหล็กแบบนี้นะเป็นตะแกรงเหล็กแบบนี้นะครับผม นี่นะ ประมาณนี้นะ ส่วนคันนี้ว่างอยู่นะครับเป็น Altis 1.6G ปี 2019 จดปี 20 คันนี้ไมล์ 140,000 ราคา 421,000 บาทนะครับคันนี้ว่างอยู่นะมีอีกคันหนึ่งที่โกดังบางนาไมล์ 107,000 นะครับราคาเท่ากันนะ คันนั้นแซมว่าสวยกว่าแซมมีรูปคันนั้นไว้ด้วยที่โกดังบางนา ไมล์น้อยกว่าด้วย 107,000 คันนี้ไมล์ 140,000 นะแต่ขายราคาเท่ากันนะใครอยากได้ ปี 19แซมลืมบอกไปคันนี้เป็นภายใน two-tone นะครับเบาะหนัง two-tone นะ 1.6G ส่วนคันนี้ก็ยังอยู่นะครับลงเล่มเป็นสีเขียวนะ Fortuner 2.4V ไมล์ 170,000 ราคา 736,000 บาทนะครับก็ยังว่างอยู่นะครับ เช่นเดียวกับ m i X 3 คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเป็น m i X 3,000 ขับ 2 นะครับ ปี 2020 รุ่น The Onyx รุ่นท็อปของขับ 2 นะครับ เลขไมล์น้อยสุด ที่โกดังเทพรักษ์คือคันนี้นะครับ ไมล์อยู่ 150,000 ราคา 722,000 บาทส่วน 2 คันนี้ไมล์ 170,000 กับ 190,000 จะราคา 711,000 บาทนะครับผม 2 คันนี้นะ ส่วนกลุ่ม 4 ประตูเตี้ยตอนนี้ต้องเช็คแล้วแหละว่าเหลือว่างคันไหนบ้างนะครับเพราะว่าติด พ่อค้ายกไปแทบทั้งล็อตละจาก 300 คันนะครับต้องมา recheck อีกทีนึง ลองทักกันเข้ามาก็แล้วกันนะว่ายังพอมีคันไหน น่าสนใจกันบ้างนะเพราะว่า มันเข้ามาแต่ต้นเดือนแล้วจาก 300 คันตอนนี้น่าจะเหลือไม่เยอะแล้ว นะวันนี้เห็นจองไปอีกน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 คันที่แซมเห็นนะเนี่ย ปี 19 นะครับ 2.4 รุ่น E รุ่นรองท็อปนะครับได้แคร์รี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งนะ ก็ลองทักทายกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับผม ส่วนกลุ่มบานสไลด์นะ กลุ่มบานสไลด์นะ เริ่มต้น 166,000 บาทนะครับ ยังมีอยู่นะแต่ไม่อาจจะเข้มนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดใครหาใช้งาน ก็ได้นะครับผมเนี่ยกลุ่มบานสไลด์นี่ D-Max นะ ราคาเริ่มต้น 166,000 บาทนะครับเปิดด้านข้างซ้ายขวานะครับด้านหลังเปิดไม่ได้นะ นี่ นะด้านหลังไว้สำหรับแขวนในส่วนของพวก รถเข็นพวกนี้แต่กลุ่มนี้ดีคือ แหนบเขาเสริมมาแล้วนะ ลงเต็มหน้า18แล้วพร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเลยนะ เป็นล้อกระทะแบบผ่านะครับ ข้อดีคือบรรทุกของได้เยอะ ได้จำนวนหนักนะครับผม ทำให้ล้อไม่ระเบิดนะกระทะผ่านะข้อดีนะ นี่ ส่วนกลุ่มนี้ นี่ติดจองแล้วติดจองนะผ่านนะ ปี 20 กลุ่มนี้ หัวเดียวใครสาวกหัวเดียวรถทำมาหากินรถใช้งานหรือ บริษัทซื้อไปให้พนักงานใช้รับส่ง ของ เพียบ นะเพียบเลย นะครับผมมีแนะนำอยู่ประมาณ3คัน นะครับผมมีแนะนำอยู่3คัน เป็นปี 2019 นะครับ ปี 2019 เดี๋ยวซามีแนะนำอยู่2คัน2คันท้ายเดี๋ยวพาไปดู อย่างคันนี้ราคา 250,000 เองแต่ปี 16 นะไม่ 240,000 250,000 คันนี้ ก็พอใช้ได้นะแต่ราคาน่าสนใจ 250,000 ปี 16 นะ สองคันนี้แซมว่าไม่ค่อยเข้าตาแซมนะเดี๋ยวพาไปดูคันนี้เข้าตา นะ คันนี้ว่างอยู่นะครับ1541คันนี้ว่างอยู่นะครับเลขไมล์อยู่แสนกลางๆนะครับราคา 292,000 บาทนะครับว่างอยู่ แล้วก็ ตัวนี้เป็นหมูป่านะครับหมูป่าแซมจำราคาไม่ได้นะเป็นตู้ cargo box นะปี 20 ราคาแซมว่าได้อยู่ 300,000 ต้นๆนี่แหละโดยประมาณนี้ไม่ข้าม 300,000 กลางนะครับเนี่ยสองคันเนี่ยเหมือนกันนะแล้วก็ที่แซมบอกกลุ่มบานสไลด์เนี่ย4คันเนี่ย1 2 3แล้วก็ฝั่งนู้นน่ะ ราคาเริ่มต้น 166,000นะครับแต่ไม่เข้มเลยนะ 200,000 ปลายๆจนถึง 300,000 ขึ้นนะครับ ราคา 166,000 ราคาเริ่มต้นนะครับผม คันนี้ปี 2019 นะครับ เหมือนกับ2คันด้านหลังแต่2คันด้านหลังแซมแนะนำอย่างคันนี้ไมล์ 160,000 แต่คันนี้มีอุบัติเหตุถึงด้านหน้านะอุบัติเหตุด้านหน้าราคา 230,000 39,000 บาท คันนี้เกิดอุบัติเหตุนะบอกก่อนแต่ถ้าเป็น2คันนี้แซมแนะนำอย่างแรง เลยนะเป็นตู้คาโก้นะครับ แบบนี้2คันนี้นะครับเลขไมล์150,000ทั้งคู่นะสวยทั้งคู่ นะครับเป็นปี 2019 ราคา 272,000 บาทนะครับนี่นะ2คันนี้นะ ราคามาแล้วยังว่างอยู่นะครับ 272,000 บาทนะ2คันนี้ไมล์150,000ปี 2019 นะครับสวยบอกเลยว่าสวยนะครับ มาต่อกัน ที่โกดังที่2นะครับ ป้ายฟ้า ราคามาแล้วนะครับผมสำหรับป้ายฟ้าเป็นหมูป่าแคปเตี้ยป้ายสีฟ้าต้องซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับไฟแนนซ์ไม่รับจัดป้ายฟ้านะต้องซื้อสดเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าป้ายฟ้าต้องอยู่ในรถกลุ่มรถตู้ ถ้าอยู่ในกระบะแคปไฟแนนซ์เขามองว่าเป็นแบบดัดแปลงไม่รับจัดนะครับต้องซื้อสดเท่านั้นนะ จอดอยู่ที่นี่ประมาณ 7-8 คันนะครับ ราคาเริ่มต้น 290,000 บาทนะครับจนถึง 303,000 บาทเลขไมล์ 200,000 ขึ้นทุกคันนะครับเริ่มต้นประมาณ 220,000 จนถึง 280,000 นะครับนี่นะป้ายฟ้าเป็นได้หลังคาแคลรี่บอยเสมอไม่เสมอทรงกระดองเต่านะครับ นี่นะ นี่ นะ หมูป่านะครับหมูป่าแคปป้ายฟ้านะ ส่วน2คันนี้ คันนี้ติดในส่วนของหน่วยงานทดแทนแล้วนะไม่แค่ 50,000 ก็เอาไปแล้วปี 23 สวยกิฟเลยไปแล้ว คันนี้ยังว่างอยู่นะครับรู้สึกจะปี 2021 ไม่อยู่ 170,000นะครับคันนี้ราคา เป็นแคปปี 21 หน้าหล่อนะราคา 362,000 นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ ปี 21 ไม่ 70,000 แซมมีนะแซมมีรูปทักมาก็แล้วกันนะถ้าไม่ 70,000 ราคา 372,000 บาทนะครับมีแซมมีรูปอยู่นะใครอยากได้ทักมาแล้วกันไม่มีแคลรี่บอยแบบนี้แหละ ยังมีอยู่อีกคันหนึ่งนะ อันนี้ก็ติดจองนะ อันนี้ยังว่างอยู่แคปป้ายฟ้าปี 18 นะจำราคาไม่ได้นะครับผม นี่ก็4ประตูเตี้ยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจรถ แซมก็เพิ่งเห็นเนี่ยเป็นดูขอดูหน่อย หน้าหล่อ โอ้เกียร์ออโต้ด้วยไม่รู้ว่าเลขไมล์อะไรยังไงขอดูนิดนึง นะครับ โอ้รถมันล็อก4ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้โอ้ ไม่รู้ว่าเลขไมล์อะไรยังไงเลยครับเนี่ยเดี๋ยวลองหาข้อมูลให้นะครับ แคปไว้ก็แล้วกันนะครับ4063นะเดี๋ยวแซมหาข้อมูลให้นะแต่ไปเป็น4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แล้วล่ะเดี๋ยวหาข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนกลุ่มนี้ก็ติดผู้เช่ารายเดิมซื้อใช้นะครับไปหมดเลย แคปออโต้นะครับตอนนี้ ต้องบอกเลยว่า รถที่เจ๋งๆสวยๆเนี่ย ติดจองหมดแล้ว ติดจองหมดแล้วเมื่อวานนะครับไม่มีเจ๋งๆละ นะครับปล่อยไปหมดแล้วเพราะตอนนี้ราคาเริ่มต้น3กลางเองไปหมดแล้วนะครับที่สวยๆนี่อย่างคันนี้แซมมีลูกค้าดูอยู่ ก็ติดจองไปแล้วคันนี้ไม่ 250,000นะแต่ราคาดีมาก 350,000 กว่าบาทเอง เนี่ยรถสวยคันนี้ก็ไปแล้วไม่ทัน เสียดายมากนะครับส่วนคันนี้แคปเตี้ยปี 19 ไม่ 90,000 แต่คันนี้เกิดอุบัติเหตุ ด้านหน้ามานะครับฝากระโปรงก็เปลี่ยนมานะต้องบอกก่อนนะ แต่ราคาดี339เองนะครับผมนี่นะแคปเตี้ยเกียร์ธรรมดา นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นกลุ่ม4ประตูเตี้ยออโต้คันนี้เป็น ยกสูง 2.8 นะครับนี่ นะรถตู้นะครับเขากำลังตรวจอยู่ นะ แล้วก็ เดี๋ยวแซมให้ดูคันหนึ่ง เป็นรีโว่4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะสำหรับตัวนี้ปี 2016 นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ 212,000 หรือประมาณ 220,000 กุญแจ 1 ชุด นะ 1 ชุด รถเพิ่งเข้านะครับปี 17 ไมล์ 200,000 อ่ะให้ดูภายในก็แล้วกันไหนๆก็เบิกกุญแจมาแล้ว เป็นเกียร์ธรรมดานะ 216,000 ปี 17 นะ รุ่น E คันนี้มีประเด็นนะครับคันนี้มีประเด็นคือ ฝากระโปรงเปลี่ยนมาแล้วนะครับไม่ใช่ฝาเดิมเลยนะครับไม่ได้ฝาเดิมจากโรงงานนะแต่แซมว่าราคาต้องน่าสนใจมากแน่ๆน่าจะอยู่259นะ อันนี้ที่แซมคาดการณ์นะฝากระโปรงคันนี้เปลี่ยนมาแล้วรวมถึงแก้มซ้ายคันนี้ก็ทำสีมาแล้วไม่เดิมนะ ราคาน่าจะอยู่259นี่แหละ เพิ่งเข้านะ เพิ่งเข้าเลยเมื่อเช้าแซมเพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นี้เอง เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้เองไมล์ 204,000 ก็ขาย259คันนี้ไมล์ 216,000 คิดว่าน่าจะราคาเหมือนกัน นะครับผม นี่ แคปเตี้ยติดจองนะ Vios ตอนนี้มีว่างอยู่อีก1คันนะครับเป็นสีเงินนะลอกสติกเกอร์ออกมาเป็นสีเงินล็อตเดียวกันนี่แหละ จองในเดือนนี้นะครับราคา 289,000 นะครับจากราคา 299,000 นะ มีว่างอยู่อีก 1 คันนะครับ ไมล์90,000 ใครสนใจวีออสทักมาแล้วกันเป็นปี 2020 รุ่น 1.5 Entry ติดจองไปเมื่อกี้นี้เลยครับสำหรับ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันนี้ปี 21 ไมล์140,000ราคา 449 ติดจองไปเมื่อกี้นี้เองนะไวมาก อันนี้ก็จองแล้วครับ Camry 2.0G ปี 18 ไมล์160,000 170,000 591,000 บาทติดจองแล้ว ส่วนตัวนี้คือเตรียมปล่อย อันนี้คือเตรียมปล่อยเนี่ยเก็บงานแล้วสวยเลย เดี๋ยวให้ดู ในตู้ cargo box ให้ดู นี่ดูเปิดท้ายเป็นไง อย่างนี้เลย นี่ใครหาอยู่ นี่ ความสูงแซมประมาณการนะ ต้องมี2เมตร2เมตร9เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะ ก็เหมือนคัน2คันท้ายที่แซมให้ดูเนี่ย สวยกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยนะ นี่นะ แต่คันนี้เตรียมปล่อยนะ เตรียมปล่อยแล้ว อันนี้ก็ปล่อยแล้ว อันนี้ปี 17เนี่ยคันนี้คือปล่อยลูกค้าตัดยอดแล้วปี 17 นะครับผม คันนี้ไม่200,000 202,000มั้งโดยประมาณเนี่ย ขายแล้วนะ ขายแล้ว เนี่ยกลุ่มนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะที่โกดังเทพารักษ์นะ แต่แซมมีแนะนำ2คันที่บอก คิดว่าราคาไม่แตกต่างกันหรอก เพราะมันปีเดียวกันปี 19 เหมือนกัน นะครับผม นี่นะ โอเค หมดแล้ว ในกลุ่มนี้ก็เตรียมล้างอะไรส่งมอบนะ ในส่วนของคาสปาจะย้ายมาอยู่ด้านนอกแล้วนะ ในส่วนของโกดังเทพารักษ์นะ โอเค ใครสนใจคันไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรแซมเบอร์เดิมนะ 0863543692 นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ให้แซมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ แซมไปแล้วนะครับ ทุกคนไปแล้ว สวัสดีมากๆครับทุกคน สวัสดีครับ นี่